สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ซ่อนมือจับประตูหลัง ทำให้สวยหรือเพิ่มความป่วนให้ชีวิตคุณ ทุกวันนี้นะครับการออกแบบรถยนต์มีความล้ำสมัยมากขึ้นตามลำดับ นอกจากรถยนต์จะถูกขัดเกลาด้วยหลักอากาศพลศาสตร์แล้ว ยังถูกทำให้ออกมาดูดีมากขึ้น หนึ่งในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือกระแสซ่อนมือจับประตู เพื่อทำให้รถดูมีความสปอร์ตมากขึ้นทว่าก็อาจจะช่วยเพิ่มความปั่นป่วนในชีวิตคุณด้วยนะครับ อย่าแปลกใจนะครับ ถ้าคุณคิดว่าซื้อรถห้าประตูมาแล้ว หามือจับประตูหลังไม่เจอ บางทีนะครับ มันอาจจะเป็นการซ่อนอยู่ก็เป็นได้นะครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
การซ่อนมือจับประตูหลังนะครับ เพิ่งจะเกิดขึ้นได้ไม่นานนะครับ หลังจากรถยนต์ที่เน้นการออกแบบอย่างนิสสันจุกเริ่มวางจำหน่ายมาทำตลาด และมันก็เป็นผู้ริเริ่มการซ่อนมือจับประตูหลังเพื่อการออกแบบที่ลงตัว และสร้างกระแสให้ทีมงานออกแบบบริษัทรถยนต์รายอื่นๆทำตาม ไม่ว่าจะค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นด้วยกันเอง ไปจนถึงบริษัทรถยนต์จากยุโรปและอเมริกา ต่างหันมาออกแบบรถยนต์ให้ซ่อนมือจับประตูหลังเพื่อความสวยงามกับตัวรถครับในแง่การออกแบบนะครับ มันสร้างความดูดีได้ไม่น้อย รถยนต์ที่ซ่อนมือจับประตูหลัง จะดูสะอาดตา เส้นสายการออกแบบทางด้านข้าง และในหลายครั้งนะครับ ทำให้รถดูเหมือนจะเป็นรถสองประตู ถ้าคุณไม่ได้สังเกตให้มันดีๆ มันทำให้รถดูมีราคามากขึ้น แต่มันอาจจะไม่เป็นมิตรต่อผู้ใช้ หลายครั้งนะครับที่ผู้ใช้ไม่ได้ต้องการอะไรที่หวือหวามากมาย เชื่อว่าใครที่ใช้รถยนต์ซ่อนมือจับประตูหลังนะครับ อย่าง Nissan Juke หรือ Honda เอช อาร์ วี และอีกมากมายหลายรุ่นที่จำหน่ายในเมืองไทย ที่ซ่อนประตูมือจับประตูหลัง และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันเปิดประตูตรงไหน มันอาจดูเป็นเรื่องขำขันนะครับสำหรับเจ้าของรถที่เพื่อนหามือเปิดประตูหลังไม่เจอ แต่บางครั้งนะครับ มันก็จะทำให้คนถามดูงี่เง่า ลองนึกดูนะครับว่าเมืองไทยอากาศร้อนชนิดวัวตายควายล้ม เรื่องเล็กๆอย่างมือจับเปิดประตูตอนหลัง อาจจะกลายเป็นเรื่องที่พาผู้โดยสารชวนอารมณ์เสียได้ครับ ที่สำคัญนะครับ ตำแหน่งการซ่อนมือจับที่อยู่สูงนั้น ส่วนใหญ่นะครับจะใช้งานลำบาก ถ้าคุณต้องขนของหรือถือของมาหลายอย่างพลุงพลัง มันใช้งานได้อย่างลำบากเมื่อเทียบกับมือจับแบบปกติที่เราคุ้นเคย และสำหรับรถยนต์บางรุ่นนะครับ การซ่อนมือจับก็ไม่ได้ทำให้เส้นสายการออกแบบของรถดูดีขึ้นมาสักเท่าไหร่ อย่างไรก็ดีนะครับ เทรนด์กระแสซ่อนมือจับเปิดประตูหลัง ยังคงมีต่อไป และรถยนต์บางรุ่นในประเทศไทยนะครับผม ที่บางรุ่นมีการปรับปรุงให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้น ด้วยการเพิ่มสีไปยังส่วนมือจับที่ซ่อน ทำให้มันดูเนียนมากขึ้นอย่าง Toyota ซี เอช อาร์ ทว่าแม้คุณจะไม่ใช่เจ้าของรถ หรือเคยผ่านมือรถที่ซ่อนมือจับประตูหลัง คุณก็สามารถเรียนรู้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง รถที่ซ่อนมือจับประตูหลังนั้น จะย้ายมือจับไปอยู่บริเวณขอบกระจกเสียส่วนใหญ่ ลองมองหาดู มันจะเป็นสีดำ และมีที่เปิดเหมือนกัน มันอาจจะซ่อนหากับคุณอยู่ แต่คงไม่ยากเกินไปที่จะค้นหา รถทุกวันนี้นะครับ การออกแบบที่ก้าวล้ำมากขึ้น แต่ทำให้คุณต้องใช้สมองมากขึ้นด้วย โดยเฉพาะเรื่องง่ายๆอย่างการเปิดประตู อาจจะกลายเป็นเรื่องที่ชวนหน้าอารมณ์เสีย แต่อย่าเพิ่งหงุดหงิดไปนะครับ เจ้ามือจับอยู่ตรงนั้นแหละ คุณแค่ต้องหามันให้เจอครับ ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ